โอเคสวยสวยสวยโป๊กสวยครับผม ผม แช่คลิปคลิปตรงนี้แหละเอ้ยมันมา
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
ยาก เว้ยกูบอกเลยมึงยากมาดิเซวิตกูมีเวลเจ็ดถ้ามึงแต่กูไม่มี
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
skill แล้วตอนนี้กูบอก ตรงกูไม่มีแล้วกูไปละ
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
ใครจะอยู่ก็อยู่ส่วนไกลปูนะครับ
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
เอาดิ เอาดิ
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all.
เอาดิ เอาไงโอ้โหไอ้แก๊กไอ้สัตว์โอ้
And this is just the beginning.
โห
I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
แม่ง มาจากไหน เนี่ยลืมรู้มัน เกิดแล้วทุกคนพลาดจัด มันทันไหมเนี่ย
We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
เฮ้ยพันนิดไม่ติดไอ้
How you gonna move for it?
แม่ย้อย เกือบ
What you gonna be?
เอาแทงก่อนนี่แหละชีวิตดี
You can do
ชีวิตดีที่ลงตัว
but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna
มึงอึดเกินไปแล้วไอ้เวนนี่ ไปดันบนมาเลยทุกคนไปไม่ได้ผมว่าคัดได้ เอาป้อมแม่งเลย เฮ้ยเพื่อนโดนเมียนตินี่หว่าเพื่อนเมียนติ
Let's go!
อุ้ย
Hey!
อยู่ยากแบบนี้ตีป้อมละโอ เคเพื่อนไหวเพื่อนไหว
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
สวยสวยสวย
And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
ผมรอ ได้ตัวไหลมาไอ้รอคีปไหลมาอีกตัวเดี๋ยวผมปล่อย จากป้อมอ่ะ
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
เขาบอกให้ปล่อยเวลานะ วินาทีที่เท่าไหร่นะยี่สิบ ห้าหรอทันไหม
But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, mindless, gotta find what I'm good at.
โอเค คลิปไหลออกมาแล้วปล่อยเลย
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right.
บรึฟเรียบร้อยคลิปหมด
Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
สงสารปรับ สงครามพี่คอนกี่ดาว คอนสิบเอ็ดดาว ผม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าพอได้อยู่
Dreams, we all want things,
ลืมดูแมปไอ้เชี่ย ขอบคุณมากเพื่อน
but what you gonna do for it?
รักเลยรักเลยอย่างงี้รักเลย
How you gonna move for it? What you gonna be?
รับรับรับเลยแบ่งกันรับแบ่งกันรับแบ่ง กันรับแบ่งกันรับ
And do you believe you can do anything?
ดักมาแล้วดักมาแล้ว
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
แก๊กเนี่ยมันมันเฮ้ยมันแก๊กนึงไปแล้วแก๊กนึงไปแล้วมีอันติป่ะเพื่อนเพื่อนมีอันติ เพื่อนเปิดให้เรียบร้อยตีป้อมหน่อยตีป้อมให้เพื่อนหน่อย เพื่อนแทงให้อยู่ตีป้อมเร็ว เร็ว เพื่อนแทงให้แล้ว โอเคตุยสวยเพื่อนโอ้โหบุกวายของแท้เฮ้ยฟิกเกอร์ระวังในป้อม ยืนให้อยู่ยืนให้อยู่นิดนึงนิดนึง ลองโดนป้อมดึงนะเฮ้ยชิปหายไม่มีเอ้ยโอเครอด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 
Let's go.
โอเคสวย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 
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a Bad day.
รับมาอยู่แป๊บนึงรับมาอยู่แป๊บนึง
Yeah, I'm
ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม ROV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นแค่ สามสิบ บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย แล้วนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วถ้าชนะก็จะได้ถ้วยกันนะผมนะได้เป็นประวัติศาสตร์เป็น double crown นะมันกับแมนซิตี้แต่ปีนี้แมนซิตี้ตกรอบนะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะตกรอบไว้อะไรอะไรไม่ใช่ผมไม่ใช่นะอะไรสักอย่างอะเรียนอะไรสักอย่างเขาบอกว่าเซฟิต เซฟิต supreme เล่นบ่อยร้อยดาวเล่นบ่อยนะเซฟิตอะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะผมไม่เคยขึ้นร้อยดาวนะแต่เขาบอกมา คำตอบคือเซฟิตจะเอาใครตายตานี้อ่าเดียวมาทุกคน หลอกลวง สวยละ กูว่าแล้วไงเชี่ย โอ้โหกูยังไม่สี่นะกูไม่เห็นได้ไงเนี่ย แม่งมันล่อผมก่อนเลยว่ะ เชี่ยแก๊ก มันจะเล่นนะมันอยู่ตรงนั้นนะ โอเคมาทำไมก่อนถามแค่นี้ โอเคสวย ยืนให้ได้แป๊บหนึ่งยืนให้ได้แป๊บหนึ่งยืนให้ได้แป๊บหนึ่ง เพื่อนมาปะเพื่อนหมดแล้วเพื่อนน่าจะอุ้ยไม่ไม่ไหววะเพื่อนกำลังมารอรอดูรอดู step ก่อนโอเคสวยสวย เดี๋ยวสู่เซลสู่เซลรี่มามานะ เล่นเปีย ไอ้ชิ้นนี่มันกวนตีนจริงไอ้แก๊กเนี่ยมึงจะมึงจะปั่นประสาทกูไปถึงไหนวะ โอเคสวยสวยสวยโป๊กสวยครับผม ผมแช่คลิปคลิปตรงนี้แหละเอ้ยมันมา ยากเว้ยกูบอกเลยมึงยากมาดิเซวิสกูมีเวลเจ็ดถ้ามึงแต่กูไม่มี skill แล้วตอนนี้กูบอกตรงกูไม่มีแล้วกูไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่ส่วนไก่ปูแล้วครับ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาไงโอ้โหไอ้แก๊กไอ้สัตว์โอ้โห แม่งมาจากไหนเนี่ยลืมดูมันเกิดแล้วทุกคนพลาดจัด เฮ้ยมันทันไหมเนี่ย
เฮ้ยพันิดไม่ติดไอ้แม่ย้อยเกือบ เอาแทงก่อนนี่แหละชีวิตดี ชีวิตดีที่ลงตัว มึงอึดเกินไปแล้วไอ้เวนนี่ ไปดันบนมาเลยก่อนทุกคนไป เอาเป็นอันนี้แล้วกันเฮ้ยของป่าแล้วกัน ไปไปไป กำลังไปพี่ กดผิดกดผิด ดาร์กต่ออะไรกำลังไปครับผมกำลังไปครับไปลุง เล่นแบบเนียบๆไปเลย timing แบบ เปเปอร์ เวทป่าให้หมดเวทป่าให้หมดอย่าให้เหลือเฮ้ยเพื่อนมี ulti ป่ะมี ulti เอ้ยไม่มีมีห้าวิโอเคเล่นได้เล่นได้ผมว่าคัดได้ เอาป้อมแม่งเลย เฮ้ยเพื่อนโดนมี ulti นี่หว่าเพื่อนมี ulti อุ้ยอยู่ยากแบบนี้ตีป้อมละ โอเคเพื่อนไหวเพื่อนไหวสวยสวยสวย ผมรอได้ตัวไหลมาเอ้ยรอคีปไหลมาอีกตัวเดี๋ยวผมค่อยปล่อยจากป้อมอ่ะ เขาบอกให้ปล่อยเวลานะวินาทีที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้าหรอทันไหมเนี่ย โอเคคลิปไหลออกมาแล้วปล่อยเลยบรึฟเรียบร้อยคลิปหมด สงสารปรับตรงข้ามพี่คอนกี่ดาวคอนสิบเอ็ดดาวผม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าพอได้อยู่ ลืมดูแมปไอ้เชี่ยขอบคุณมากเพื่อนรักเลยรักเลยอย่างงี้รักเลย รับรับรับด้วยแล้วแบ่งกันรับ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  ดาร์กมาแล้วดาร์กมาแล้ว แก๊กเนี่ยมันมันเฮ้ยมันแก๊กนึงไปแล้วแก๊กนึงไปแล้วมี ulti ป่ะเพื่อนเพื่อนมี ulti เพื่อนเปิดให้เรียบร้อยตีป้อมหน่อยตีป้อมให้เพื่อนหน่อย เพื่อนแทงให้อยู่ตีป้อมเร็ว เร็ว เพื่อนแทงให้แล้ว โอเคตุยสวยเพื่อนโอ้โหบุกวายของแท้เฮ้ยฟิกเกอร์ระวังในป้อม ยืนให้อยู่ยืนให้อยู่นิดนึงนิดนึง ลองโดนป้อมดึงนะเฮ้ยชิปหายไม่มีเอ้ยโอเครอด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  โอเคสวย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  รับไม่อยู่แป๊บนึงรับไม่อยู่แป๊บนึง จบได้จบได้จบได้ นับสองเอ้ยนับสาม <laughs> ไอ้เหี้ย วันนี้ของแท้ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่มาแบกในวันนี้และทีมของเรานะครับได้เป็น double crown ในที่สุดนะโอ้โห ของแท้
มาแล้ว Double Crown อย่างเอาเลยวะ Single Crown ใช่เหรอข้าวโอ๊ตกี่ดาว มันไม่ใช่ข้าวโอ๊ตไม่ใช่ Double Crown เหรอ Double Crown เอาอะไรมา double ผม double นะผม ใช่ปะวะ เฮ้ย อ๋อ ยังไงนะซิเดี๋ยวงง โอ้ปาพัทลุงอีกแล้วเหรอ โอ้โห ยืนเป็นชั่วโมง แล้วคือไงอะดูของรางวัล อันนี้คือยังไงสินะ แค่ได้แค่ซิงเกิลเหรอ ซิงเกิลหรือ double วะ คุณเป็นแชมป์หนึ่งครั้งในซีซั่นนี้ อ๋อ คืออะไรนะ อ๋อ มันซีซั่นมันรีเร็วรีเร็วจังวะ ในแต่ละรอบคุณจะได้รับของรางวัลตามกำหนด อันนี้คือดับคือแค่ซิงเกิลเหรอ แล้วที่เราเล่นด้วยกันวันนั้นเหรอข้าวโอ๊ตคือเราได้แค่ถ้วยเดียวเหรอ ผมไม่ไหว ไหว ไหวสิ แล้วผมชนะทุกคน อย่างเอาเลยเออ เอาเรื่องจัด